อยู่ทีมพี่นี่ได้เป็นดาวซัลโวแล้วเนี่ยป่านนี้
เอ้าไม่ได้ปรับเทียว โอ้ยสี่สิบนาทีเหรอโหดจังมัน
เอามาเป็นไหมวะ
อ่าโอเคสตาร์ทครับ อ่าครับเสียเวลาหน่อยครับครึ่งหลังครับ ไปกล้องแพนไปสิบห้าวิแล้วครับ อ่าครับเจ้าหน้าที่ให้บาเบลบาเบลจ่ายติดครับ เล่นมาเดอะบาวครับกลับไปเล่นหลังอ้าวหวดอีกแล้วครับแม่ทะเลาะกันเลยครับโอ้ แม่ เอาครับเสียนทุบกันเองครับ อ่า แล้วจ่ายบาสอนนารุตะยิงข้ามคานวันนี้ยังจูนไม่ติดครับสอนนารุตะครับ อ่าครับเกลบอล โยนลูกนี้ แล้วโรเบิร์ตโรเบิร์ตพลิกได้โรเบิร์ตจ่ายติด แล้วคูแม็กยิงโอ้โหข้ามคานครับฉีดยาลูกนี้ครับ แล้วโยนมาลูกนี้อ่าครับเซตบอลขึ้นมาติดคูแม็กแล้วคูแม็กกระชากลูกนี้บังได้แล้วยิงโอ้แม่พี่ป้อมดักได้อ่าครับบาเบล
หาช่องนี้ได้พี่โจ
บาเบลบาเบลเล่นโจนาทีครับติดกวางเลสมาโมงไว้เก็บได้ครับโรเบิร์ตโรเบิร์ตโรเบิร์ตแม่โรเบิร์ตแล้วเข้าซ้ายแม่ยิงข้ามคานครับ มาด้วย การคึกคักครับของมีดีครับครึ่งหลังนี่
ฮะกองหน้าพื้นที่วางนิดอันพี่โจฮะพื้นที่วางนิด
อ่าครับสอนตะโยนลูกนี้แล้วพักไม่ได้ครับถึงแกลบอล แกลบอล แกลบอลเล่นมาครับ หนึ่งมีดี หนึ่งมีดีหนึ่งมีดีล็อกไว้ครับพี่หนึ่งอ้าวจ่ายติด
ยิงเลย
แล้วบาเบลลองยิงครับติดเซียนบอยวันนี้พลิกได้เอาแล้วครับแล้วมาคูแม็กให้มาโรเบิร์ตชิงสองคนแล้วยิงโอ้โหแม่แล้วตั้งแตะเข้าซ้ายติดพี่ป้อมอีกแล้วครับ แม่หลังสำคัญจริงๆครับพี่ป้อมวันนี้ครับ แล้วพี่หนึ่งยิงบทบทลูกนี้ติดพี่ป้อมอีกแล้วครับพี่ป้อมออกมาสอนตะ
พี่โจฮะช่องนี้พี่โจฮะช่องนี้
เสร็จอีกมาแล้วมาติดลูกนี้ครับ เอาเล่นเร็วครับ แล้วเจ้าหน้าที่แทงมาบาเบลบาเบลยิงโอ้โหหลุดกรอบครับ วันนี้ไม่มีเมียไม่มีเซียนเมหมื่นห้านะครับ ไม่มาครับเซียนเมหมื่นห้า แล้วเดอะเบาโอ้โหกล้าเล่นครับเดอะเบาเดอะเบาขายมาทางเซียนบอยเซียนบอยเซียนบอยจ่ายไปลูกนี้ติดสอยตะแล้วบอลไปทางโรเบิร์ตโรเบิร์ตเก็บได้อ่าครับบอลของมีดีมาที่พี่หนึ่งพี่หนึ่งยิงไกลครับติดพี่ป้อมอีกแล้วครับแล้วบอลมันสปินแล้วโจนาทีครับพลิกไปก่อนครับเดอะเบาเก็บไว้ครับเดอะเบา เดอะเบาเดอะเบาลากขึ้นมาครับเดอะเบาเล่นกับพี่หนึ่งมีดีแม่จะลอดขาครับโจนาทีรู้ทัน แล้วเล่นมาครับครูแม็กครูแม็กครูแม็กลองจริงติดพี่ป้อมอีกแล้วครับโอ้โห วันนี้ชื่อพูดชื่อบ่อยเลยครับ จังหวะสำคัญนี่ เด็ดขาดครับพี่ป้อม โรเบิร์ต โรเบิร์ต โรเบิร์ตโรเบิร์ตปล่อยบอลมาหนึ่งมีดีหนึ่งมีดีครับพยายามเล่นเร็วครับติดพี่แอดครับ อ่ะก็ไปเซตบอลใหม่ครับเควินเดอะเบลเดอะเบลวางลูกนี้แล้วย้อนหลังโรเบิร์ตครับ อ่ะครับผู้รักษาประตูครับเล่นมาทางพี่ป้อมพี่ป้อมลากไปบาเบลบาเบลบาเบลเล่นกับพี่แอดพี่แอดเข้าซ้ายข้างถนัดแล้วลองยิงแล้วโอ้แกเลยบอลครับดักได้อ่าครับบอลมาถึงครูแม็กครูแม็กจะสวนครูแม็กจะสวนแล้วครูแม็กคึงบอลไปหนึ่งจังหวะสามคนตรงนั้นครูแม็กแล้วโดนเบียดมา โดนมือครับ เล่นต่อไม่ได้เอาครับพี่แอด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 ฉีดยาไปเดอะบาวเคลียร์ทิ้งก่อนเลยครับ
เป็นไปได้พี่บ่าวยืนหลัง
เอ้ย แล้วโยนลูกนี้อ่าครับสอนตะไม่ผ่านแม่เดอะบาวครับ <laughs> ทำฟาวไว้ก่อนครับเดอะบาวลูกนี้ น่าจะไป มีวางนิดหน่อยนะครับ
วางมวย
หยุดเกมไว้ก่อน
วางมวยอ่ะ
ไม่มีไม่มีวางมวยสนามนี้ มีมือ
เห็นว่าวางนิดหน่อย
มีมือกับกูเนี่ยเดี๋ยว <laughs> โยนลูกนี้ติด
มีวางนะวางอะไร
โอ้โหดูแล้วเท่ากันนะครับตอนนี้ครับ ทั้งสกอร์ตัวผู้เล่นด้วยครับ ดาคอนกับมีดีครับ มีตัวสำรองฝั่งละสองคนครับ เดอะเบลเดอะเบลเซตเรื่อยๆครับมีดีแล้วจ่ายไปโรเบิร์ตโรเบิร์ตจับบอลซ้ายไม่อยู่ครับติดพี่ป้อมแล้วมา
พี่โจวิ่งอิน
แล้วพี่แอดดึงมาพี่ป้อมโยนบอลมัน spin ไปถึงเดอะเบลเดอะเบลเดอะเบลโอ้โหแบบมีหลอกไว้ครับโอ้โห ขู่ไว้ก่อนครับเดอะเบลครับ อ่าครับบอลเปิดของเซนบอยเซนบอยครับวางครับเป้าอยู่ที่คูแม็กมา บอลมันออกครับ อ่าครับผู้รักษาประตู
พี่โจใส่ชุดนี่พี่โจ
ขว้างครับเป้าอยู่ที่โจนาที
บอลลงก่อนบอลลงก่อน
โจนาทีเอาบอลลงแล้วไปเล่นต่อแต่เซนบอยดักไว้ได้เซนบอยลากบอลขึ้นมาแทงติดพี่ป้อมอีกแล้วครับโอ้โหแพ้จ่ายลอดขานิดนึงแต่พี่หนึ่งมาซ้อนไว้แล้วโรเบิร์ตให้มาทางคูแม็กคูแม็กดึงไว้แล้วพี่แอดเอาบอลไปได้ครับมาวันนี้ครับ โดนปิดแล้วครับอ้าวแล้วไม่ได้มองกันครับโจนาทีกับพี่แอดครับ โอ้เผลอแป๊บเดียวครับผ่านมาหกนาทีครับครึ่งแรก เดอะเบาเดอะเบาเข้าซ้ายแล้วหวดไปลูกนี้ครับ น่าจะหวดไว้ก่อนครับเดอะเบาครับไม่มีเวลาได้ตั้งลำครับ โอ้โห เถียงคนภาคอ๋อ เอาครับสอนตะสอนนารุตะไปครับบาเบล speed ขึ้นมาบาเบลแทงติดเดอะบาอีกแล้วครับ มา ถ้าทางดาคอนมีทางพี่แอะเอ้ยทาง พี่ป้อมครับ มีดีวันนี้ก็มีทางเดอะบาวครับกองหลังแน่นๆวันนี้นี่สอนตะพลิกได้สอนตะแล้วโดนเบียดมาครูแม็กเอาบอลไปกินครับครูแม็กเบียดไว้แล้วมาพิงได้แล้วพิงได้แล้วหน้าบอลแม่ฉีดยาลูกนี้ครับ หมดเลยครับสอนตะลูกนี้โอ้โห ครับมีเปลี่ยนตัวครับโจนาทีออกครับส่งกล้วยเลสก้าลงไปครับ แล้วไปบาเบลบาเบลขืนมาลูกนี้แล้วหวดทิ้งไปเอาครับดักได้แล้วหวดโอ้โหไม่ได้วิ่งครับบาเบลแล้วเซียนบอยครับตวัดออกไปก่อนครับ อ่าครับบอลของดาคอนครับเปิดโดยพี่ป้อม พี่ป้อมโยนไปครับกวยเลก้าแล้วเล่นทีเดียวลูกนี้มาย้อนหลังบาเบลไปครับ บาเบล speed ไปก่อนแล้วครับเล่นมาโรเบิร์ตโรเบิร์ตคืนไปพี่หนึ่งพี่หนึ่งใบเดอะเบาเดอะเบาแตะลอดขามาแล้วโอ้โหให้ลูกนี้แล้วยิงโอ้โหครับ ว่าวันนี้แกนิ่งจริงๆครับเดอะเบาครับ เนี่ยเดอะเบาหรือเวสเบาครับวันนี้ครับ แล้วมาติดอ่าครับพี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งลากมายิงมา พยายามยิงเร็วครับไม่ตรงกรอบ เรียกเลยแล้วโยนไปครับสอยตะ ไปบาเบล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 ข้ามฟากมาสอนนันตะมีพี่แอดตรงกลางครับแล้วบาเบลวิ่งมาไม่ผ่านพี่หนึ่งพี่หนึ่งเอาไปกินแม่ลากสวยครับพี่หนึ่งแล้วบอลมาเดอะเบลเดอะเบลแม่ตัดขวางไปทางเซนบอยเซนบอยเซนบอยเล่นกับหนึ่งมีดีหนึ่งมีดีโดนพี่แอดข้าไปกินครับพี่แอดตอกมาลูกนี้อ่าครับบาเบลบาเบลล็อกไปครับบาเบลแล้วโดนทำฟาวครับโอ้โห แม่ อ่าแล้วเจ็บเลยครับบาเบล เวลาเวลา โอ้ยเอาไม่ทันคนเดียว <laughs> อ่าครับ เริ่มครับ เสร็จกันใหม่ครับ เริ่มครับเริ่มครับ อ่าครับแล้ววางครับพี่กล้วยย้อนพี่แอดไปพี่แอดแล้วตวัดกลับมาสอยตะมงแล้วชนเสาแล้วยิงลูกนี้ด้วยขวาหลุดกรอบครับว่า เจ้าตัวครับ แล้ว แกเลยบอลครับโยนลูกนี้ติดพี่ป้อมป้อมดักได้บ้าเบลแม่จะดีลูกนี้เสียเซียนบอยเซียนบอยมาติดพี่ป้อมอีกแล้วแล้วสอนตะอย่างทันครับสอนนารุตะแต่เอาตัวบังแล้วโดนแล้วโดนลูกนี้สองแล้วพี่ป้อมแม่ แตะลอดขาออกไปครับเป็นบอลของมีดีแล้วพี่หนึ่งยิงลูกนี้โอ้โหแม่ ไปโดน ข้างเสาครับ แล้วมาติดผู้รักษาประตู จ่ายไปลูกนี้โรเบิร์ตเข้าซ้ายลากไว้โรเบิร์ตเข้าซ้ายแล้วมาโอ้โหแม่ เจ้าตัวฝืนยิงไปได้แล้วครับเสาสองมีครูแม็กด้วยครับ เราโยนครับพี่ป้อม มาพี่แอดโมงตั้งบาเบล speed มายังทันเล่นสองคนมาพี่แอดตวัดยิงแม่หลุดกรอบครับ เอาครับ สอนตาครับเปลี่ยนตัวส่งซีโอแบงค์ลงไปครับ แกเลบอน วางครับเป้าอยู่ที่โรเบิร์ตแล้วโรเบิร์ตพักแม่ไม่ได้ครับ อาผู้รักษาประตูเล่นมาครับพี่ป้อม พี่ป้อมพี่ป้อมโยนลูกนี้พี่แอดมงไว้เอ้าแกเลบอลออกมาไกลครับแต่เจ้าตัว เก็บไว้ได้เดี๋ยวเล่นเร็วมาแล้วแกเลบอลหวดไปลูกนี้พี่ป้อมปล่อยออกครับ แล้วโยนไปแล้วตอกมาครับพี่แอดเซียวแบงค์เอาบอลลงได้เซียวแบงค์โยนลูกนี้มา สายมันปิ้นปิ้นครับออกข้างออกไปเป็นบอลของมีดีครับเซตใหม่ครับมีดี สำหรับฉัน ขวางขวางขวาง <laughs> แล้วโยนครับเดอะเบลแล้วบอลมันย้อยแม่พี่ป้อมดักได้แล้วเดอะเบลโอ้โห แม่ ไม่รู้เพื่ออะไรครับลูกนี้ครับ เรียกว่าถ้าไฟซาฟ็อกสเปซครับลูกนี้ครับ ไอ้กบห้าดาวครับโอ้โหยิงครับ ของหลอกเอาครับมีดีครับเริ่มกลับมาบุกอีกแล้วครับ แล้วจ่ายมาเอ้าแล้วดักได้คูแม็กยิงติดลูกนี้ครับแล้วเซียนบอยคืนมาครับแล้วเดอะเบาหวดไปไม่มีใครครับพี่ป้อมปล่อยออกข้างครับ โอ้ครับเหลือสิบสามนาทีครับ สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ทางด้านมีดีครับได้ก่อนครับจากคูแม็กครับ แล้วก็ทางดาคอนครับได้พี่กล้วยแล้วโยนครับพี่ป้อมเสาสองใบกล้วยเลสกากล้วยเลสกาตวัดได้เอาครับแต่งมาแล้วเซียวแบงค์ยิงลูกนี้แม่บอลมันเบาครับแกเลยบอลโยนแล้วพี่ป้อม กับคูแม็กมา บอลมันสปินหนีแหละครับครูแม็กเอาไม่ทันแล้วครับ ก็วิ่งเต็มที่ครับครูแม็ก แล้วผู้รักษาประตูโยนยาวอีกแล้วครับบอกแล้วครับว่าบอลนี่สไตล์คล้ายๆกันครับ นี่ถ้ามีวัยรุ่นนี่ดาคอนครับเพจหน้าเหมือนกันแล้วครับ เอาครับเดอะบาวครับสั่งจากด้านหลังแล้วครับ วันนี้เจ้าตัวสวมวิญญาณเวทบาวครับดูจากทรงผมแล้วครับ แล้วโยนไปเพชรโมงแล้วข้ามขาด อ่าครับแกเลบอล แกเลบอลเล่นเดอะบาวเดอะบาวแตะมาบาเบลมงไว้แล้วพี่แอดเล่นไม่ได้เดอะบาวโอ้โห มีหมดครับของแกนี่จังหวะหลกจังหวะหลอกนี่ความเก๋ามีครับอ่าครับพี่หนึ่งแล้วเปิดมาโอ้โหติดกวยเล็กาแล้วมาพี่หนึ่งแล้วถึงผู้รักษาประตูครับ เอาครับแล้วโยนครับเป้าอยู่ที่บาเบลบาเบลตวัดแม่ไม่ผ่านเส้นหนึ่งแล้วบอลมาซีโอแบงค์ไปทางพี่แอดแล้วพี่แอดเล่นต่อไม่ได้ครับเดอะบาวบังไว้ครับ เวทบาวครับเวทบาวครับไม่ใช่เดอะบาวครับวันนี้ครับ โอ้โหเราโจนด้วยครับวางถึงโอ้โหพี่ป้อมมองไว้ครับแล้วพี่แอดตามเก็บได้พี่แอดแตะไปไม่ผ่านพี่หนึ่งพี่หนึ่งมีดีหนึ่งมีดีจ่ายแม่จะลอดขาให้ทางโรเบิร์ตแล้วครับติดทางพี่ป้อมแล้วไปครับติดแล้วตายโอ้โหลูกนี้เป็นบอล ดาคอนครับ สำรองนี่มีทั้งคูตี้ทั้ง กวางเลสมาครับแล้วโอ้โหตั้งสวยเอาครับให้เซตอย่างนี้ครับกล้วยเล็กก้าเอาครับบอลออกครับโอ้โห รีบไปหน่อยครับกล้วยเล็กก้าเอาครับโรเบิร์ตโรเบิร์ตโรเบิร์ตสายสายเจ้าตัวยิงติดพีเอสแล้วจ่ายมาครูแม็กครูแม็กครูแม็กเอาตัวบังไว้ครูแม็กแล้วพี่ป้อมครับโอ้โห ไปเข้าเหลี่ยมเลยครับ เอาครับ แล้วจ่ายเออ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 ออกไปแมตตี้ เอาครับ แล้วบอลคอนเนอร์แล้วคอนเนอร์เซตติดพี่ป้อมอีกครั้งครับครูแม็ก หาครับ บอลกดดันของมีดีแล้วจ่ายไปพี่หนึ่งจ่ายติดแล้วแล้วอ้าวแล้วแฮนด์บอลครับโอ้ มา เล่นต่อไม่ได้ครับโอ้โห มาครับ โอ้โหเจ้าตัวครับ โอ้โหครับ หัดพระเจ้าเขาไม่ใช่ครับโอ้โห แม่ลูกนี้ครับ โอ้โห เอาครับพี่แอดยิงด้วยซ้ายหลุดกรอบครับ เอาครับฟุตบอลมีต่อครับสิบนาทีครับหนึ่งหนึ่งครับตอนนี้ครับสกอร์ครับ ไอ้ครับบอลที่แกเลบอล แกเลบอล วางครับแกเลบอลแล้วบอลมันทะลุมาแต่พี่หนึ่งขยันแต่พี่ป้อมครับ โอ้โหขยันครับเจ้าตัวนี่ อ่านเกมได้ดีครับ พีแอด พีแอด แล้ววางอีกครับแล้วให้แบ่บาเบล อยู่ตรงกลางแล้วล่ะครับ คนละช่องกันแล้วล่ะครับ
บอลเลือกทีมไหมยัง เลือกแล้ว น้อยเลือกทีมยัง เลือกแล้ว เลือกทีมไหน ทีมกูเนี่ย
โยนไปติด พีแอดอ่าครับบาเบลบาเบลเอาทันครับบาเบลบาเบลบาเบลโดนพี่หนึ่งไปครับเซนบอยบังไว้ครับ เซนบอยเซนบอยคืนแกเลบอลแกเลบอลเล่นมาพี่หนึ่งเอ้าแล้วบอลมันลั่นบอลมันลั่นแต่ยังแก้ได้เดอะบาวให้มาพี่แอดเอ้ยพี่หนึ่งโอ้โหแล้วโดนอัดลูกนี้ครับ เป็นบอลของดาคอนครับเปิดโดยซีโอแบงค์ครับ อ่าครับซีโอแบงค์ครับ แล้วข้ามไปทางพี่ป้อม พี่ป้อมพี่ป้อมโยนลูกนี้อ้าวแล้วมาครับซีโอแบงค์ซีโอแบงค์เล่นกับบาเบลบาเบลบาเบลตวัดเร็วครับติดเซียนบอย เมื่อย แล้ว
ดีทนไหมทนไหม
พี่หนึ่งแทงมาลูกนี้บอลมาทะลุผู้รักษาประตูหวดก่อนเลยครับ แต่ออกข้างไปครับ ออกมาตัดเกมได้ดีครับผู้รักษาประตูของดาคอน โอ้โหผัดกันบุกครับคู่นี้นี่ ดูในเกมนี่มันครับ รายละเอียดเกมเล็กๆน้อยๆนี่ ทั้งคู่ใส่มาความเก๋าโอ้โหตวัดหนีอีกแล้วยิงโอ้โห มาเจ้าตัวนี่ เวทเบาหรือเปล่าครับเจ้าตัววันนี้ครับ เอาอะไรครับเรียกคูตี้แล้วครับชมมากไม่ได้ครับ บาเบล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 ติดวางเล็ดมาเซนบอยให้ไปพี่หนึ่งหนึ่งมีดีหนึ่งมีดีจ่ายไปแล้วลูกนี้โดนดักได้โอ้โหครับแม่คูตี้ก็เล่นตัวครับอาครับ เวสบาวออกครับส่งคูตี้ลงไปครับ เราโยนลูกนี้อาครับซีโอแบงค์ซีโอแบงค์ซีโอแบงค์ตวัดเร็วครับติดคูตี้ สวัสดีครับ มาเยอะจังทีมนี้ ปรับแพ้ทีมนี้มาเยอะเกิน ไม่ไม่เข้ากับทีมเขา เอาแล้วดักได้โอ้โหแล้วครูแม็กแล้วทันไหมครับครูแม็กยังทันครับบอลอยู่บนเส้นบอลอยู่บนเส้นมาเอาครับหนึ่งมิดีหนึ่งมิดีตวัดไปติดแบงค์เอาครับหนึ่งมิดีเก็บได้ให้มาเซนบอยเซนบอยให้แล้วดักได้แล้วลูกนี้ซีโอแบงค์หวดไปให้บาเบลบาเบลถึงไหมครับแล้วโอ้โหตวัดครับก่อนครับแล้วมาคูตี้คูตี้คูตี้หวดเลยครับแล้วบอลออกข้างออกไป อ่าครับเป็นบอลของดาคอนครับได้ตั้งใหม่ครับ มาครับเราเล่นกันถึงนัดที่สิบสี่แล้วครับ ย้ำอีกครั้งครับนัดสุดท้ายครับสิบเก้ากันยาครับ เราจะพักกันสามอาทิตย์ครับ โยนไปแล้วตวัดเร็วลูกนี้ซีโอแบงค์ครับยิงด้วยซ้ายโอ้โหหลุดกรอบครับ ทางซีโอแบงค์ครับ อ้าวแล้วโยนลูกนี้ครูแม็กครับ บอลของมีดีครูแม็ก ครูแม็กครูแม็กเล่นมาครูตี้ครูตี้หลอกสวยครับไปทางเซียนบอยเซียนบอยติดทางกล้วยเล็กก้าแล้วหนึ่งมีดีมาเล่นกับกวางเล็กมาแก้เพชรไปคืนตั้งใหม่ครับเซียนบอยเซียนบอยลากขึ้นมาครับเล่นมาหนึ่งมีดีหนึ่งมีดีให้ครูตี้เติมครับครูตี้แล้วตวัดไปสวยแล้วลูกนี้ยิงโอ้โหแล้วยิงโอ้โหแม่มันแรงไปหน่อยครับครูแม็กครับ ว่าครูตี้นี่ ตามน้ำได้สวยครับครูตี้ลูกนี้ครับ มาเปลี่ยนจากเกมเพจเป็นถึงประตูเลยครับพี่ป้อมพี่ป้อมลากบอลขึ้นมาพี่ป้อมพี่ป้อมได้ตั้งมาโจนาทีโจนาทีเล่นพี่ป้อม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 ล็อกมา ซี อี โอ แบงค์ ซี อี โอ แบงค์ไปสุดเส้นยิงลูกนี้มาเกเรบอลครับ ดักได้ครับ อ่ะครับเหลือห้าทีครับ หนึ่งหนึ่งครับคู่นี้ครับสูสีครับเราไม่รู้เลยครับเอาครับโจนาทีโจนาทีไปแล้วยิงลูกนี้มาพี่แอดครับแล้วมาแล้ว ดึงโอ้โหจ่ายลอดขาคูตี้คูตี้คูตี้กระชากข้ามฟากไปไอ้เพื่อนเก่าแล้วไอ้เพื่อนคืนมาลูกนี้แล้วดึงครับพี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งโดนลุมลูกนี้พี่แอดเข้าซ้ายข้างถนัดยิงข้ามคานครับ อ่าครับซีโอแบงค์ครับออกครับส่ง สอนเนลตะลงไปครับ ในช่วงห้าทีสุดท้ายครับ แล้วไปแล้วสอนตะยิงด้วยซ้ายอ้าวเดี๋ยวโดนเจ้าตัวครับ ออกด้วยครับ เอ้ยมีว่าครบแล้วเบอร์พิยุทธก็มาเอ้ยโย เต็มเกมเลยเต็มเกมไปเลยพิยุทธก็มานะ <laughs> นี่ไงที่ประตูพิยุทธมาแล้ว อ่าครับครูแม็กครูแม็กมาแล้วฉีดยาลูกนี้ครับกวางเล็ดมา เดี๋ยวทีมเพียว ฮะ ขาดไม่ลงทีมนี้เดี๋ยวเราลงทีมเพียวด้วย ที่เจอทีมปาล์มกัน ไม่เจอไอ้เพชรนี่ อ่าครับไปลูกนี้ฉีดยายิงลูกนี้แล้วบอลออกข้างครับมีดีได้ตั้งใหม่ครับเซนบอยเซนบอยเซนบอย เซนบอยให้มาคูแม็ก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 แล้วโดนลุมลูกนี้แล้วเคลียร์มาแม่แกเพชรได้ดีครับพี่แอดหมดแล้วครับแม่พี่แอดบอกว่า ครึ่งหลังแล้วครับอย่าจ่ายแบบนี้ครับครึ่งหลังแล้วครับ อ่าครับ แล้วเปอร์เซ็นต์ของมีดีนี่เป็นทีมที่เสมอมากที่สุดในลีกของชาชาชาเราครับตอนนี้ครับ นี่ถ้าไม่รวมแต้มที่เสมอนี่ เป็นทีมน่ากลัวอีกทีมครับแพ้น้อยครับแต่ไปหนักเสมอครับมีดี อ่าครับพี่หนึ่งลองยิงข้ามคานครับ อ่าครับเหลือสาม สามสิบหกวิครับ ผู้รักษาประตู แล้วโยนครับเป้าอยู่ที่โจนาทีติดพี่หนึ่งแล้วกวยเลก้าหวดไปลูกนี้ บอลถึงแกเลตบอลครับ วันนี้ทำได้ดีครับแกเลตบอลแล้วโอ้โหแหมชมไม่ได้เลยครับมันหวดทิ้งเลยครับ แล้วผู้รักษาประตูโยนครับติดพี่หนึ่งอีกแล้วครับ แล้วติดมากวยเลก้าปล่อยให้พี่แอดพี่แอดขึ้นมาสอนตะสอนตะลากบอลขึ้นมาครับพี่แอดเข้าซ้ายด้วยแม่แต่งมาแล้วเข้าขวาตวัดกลับไปพี่ป้อมเอาครับจอมยิงไกลพี่ป้อมมาโอ้โหแม่ นี่ถ้าโจนาทีถึงนะลูกนี้ครับ มีสิทธิ์เป็นประตูเลยครับ ดูครับว่า จะเกิดของ <laughs> จะเกิดที่ใครครับ เหลือสองทีสุดท้ายครับ ประตูมาพี่หนึ่งอีกแล้วครับตวัดไปลูกนี้บอลเริ่มไม่ถึงกองหน้าแล้วครับมีหนึ่งมีดีหนึ่งมีดีให้คูตี้คูตี้เอาครับได้ตั้งครับเป็นบอลของมีดี มีดีเป็นคูตี้คูตี้ อ้าวคูตี้ปล่อยให้ หนึ่งมีดีเล่นครับหนึ่งมีดีครับโยนไปคูแม็กคูแม็กคูแม็กแล้วคูแม็กมา ทำบอลหลุดไปเองครับ บอลมาลูกนี้โจนาทีโจนาทีครับคุกคิกคุกคิกเจ้าตัวยังน่ากลัวอยู่ครับโจนาทีโจนาทีแม่ พี่หนึ่งหวดทิ้งไปเลยครับอ่าครับเหลือสองนาทีสิบสองวิครับ โจนาทียังบุกครับดาคอนต้องการสามแต้มแล้วโอ้โหมองไม่ถึงครับ แม่กระโดดสวยครับสอยตะแต่บอลมันแรงไปครับ อ่าครับบอลของคูตี้ คูตี้ จะวางครับคูตี้คูตี้วางมาแล้วติดพี่แอดอ่าครับพี่หนึ่งวันนี้เก็บบอลตรงกลางได้ดีครับแล้วโยนไปแหละติดพี่ป้อมพี่ป้อมหัวทิ้งไปครับแก่เพจเอาแล้วครับบุกมาแล้วครับแล้วไปโอ้โห พี่แอดบอกว่าอีกแล้วครับโอ้โหไม่เผื่ออายุเลยครับโอ้โหเล่นอย่างนี้ครับ ใช้งานสักคุ้มเลยครับลูกนี้ให้วิ่งอ่าครับมีดีเหลือหนึ่งนาทีครึ่งครับ ดูจะมีทีเด็ดอยู่ทางไหนครับอ่าครับเซมบอยเซมบอยตวัดมาลูกนี้แล้วพี่ป้อมพี่ป้อม เล็งจังหวะไว้ออกครับ เออเออเออ อ่าครับพี่ป้อม พี่ป้อมวางครับแล้วติด มาแล้วลูกนี้กวางเล็ดมากวางเล็ดมาโอ้โหสไลด์ลูกนี้มา ถึงบอลครับแล้วโดนกวางเล็ดมาออกด้วยครับ เหลือหนึ่งนาทีครับ หนึ่งสาม เอ้ยสอง กับสี่ อ่าครับ บอลสี่สิบสามวิครับ ดาคอนจะบุกครับ พี่แอดให้มาเจ้าหน้าที่แม่ตวัดลูกนี้ครับ อ่าครับ หนึ่งมีดี หนึ่งมีดีครับวางลูกนี้ติดกวยเล็กก้าเอาละครับพี่ป้อมพี่ป้อมลากบอลขึ้นมาครับมีดีเพชรไหมครับพี่ป้อมพี่ป้อมแม่ไปได้แล้ว เอาครับเสียหลักไปแล้วโดนมากวางเล็ดมากวางเล็ดมายิงเรียบร้อยครับโอ้โห สุดสวยของกวางเล็ดมาครับแม่วันนี้เข้าทางตัวจริงๆ หยุดเวลาที หยุดเวลาทีสิบวิ
ต้องการดีใจจบเลยนะ
แม่ครับ กะดีใจทั้งยี่สิบวิเลยครับโอ้
ลุงเยอะต้องเข้าไปเลยพี่
เอาครับ แล้วต่อครับต่อครับแล้วเล่นมาพี่แอดสายพี่แอดแต่งมาแล้วยิงไหมแล้วเปิดไปติดโอ้โหเรียบร้อยครับเป็นแหวสามแต้มของมีดีครับกวางเล็ดมาอีกแล้วครับ แม่บอลบอลเข้าคนก็เข้าครับเฮงจริงๆครับกวางเล็ดมานี่ ช่วงนี้เจ้าตัวนี่สุดครับ แม่เรื่องดวงนี่ สุดสวยครับเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
บอลโง่ๆควาย ควาย